เหมือนจะชุดเต็มนะแต่ละคนนี่โอ้โห ที่ไหนได้
เฮ้ย
กระสุนมีหรือเปล่าครับ
มีครับผมมี60นัดอะ
<chuckles>
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ผีอยู่ห่าง
คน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  อืมมันเลือกผู้โชคดีเสมออะเจอใครคนแรกก็อุ๊ย
ดูดบุหรี่รอ อุ้ยผีมาผีมาผีมา
โอ้เยอะเลยว่ะ
3ตัว
เรียบร้อย
ข้างหลังใครน่ะ
อุ๊ย ตีสูง อุ๊ย
โอ้ยกระสุน <chuckles>
เฉียวบ้องหูไปนิดเดียว
ไม่โดนโหผม มีเลน
นี่หูฟังซ้ายผมนี่แม่งสะเทือนเลยนะเมื่อกี้ ใช้มีดนะเปลืองกระสุนเยอะ
อ้าวไอ้สัตว์ปืนหล่นอีกแล้ว เฮ้ยซอม
อันนี้มันคือเข็มขัดเหรอ
เฮ้ยซอมบี้สะพายกระเป๋าน้ำเงินอะ
ไหนอะ
เนี่ย
น่าจะใช่ใช่ใช่
แต่ทำไมเอาใส่ไม่ได้วะ
อ้าวเหี้ยอีกแล้ว
มันต้องค่อยๆจิบเว้ยกินทีเดียว
ใครวิ่งอยู่กลางถนนอะ
ไหนอะข้างถนนไหน
อยู่ตรงไหนวะไปไหนแล้วโอ้ไม่ใช่ละ
มีแต่พวกเราทั้งนั้นแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยนี่ยังไม่เจอ <chuckles> อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยข้างหลังไง ตายแน่นอนตายยังเกียรติ ไป
ไปเมืองต่อ
แล้วข้างล่างคือใครอะเมื่อกี้อะ
โอ้ไง
ใช่เหรออยู่ตรงไหนอยู่ข้างในกันเหรออันนี้ก็วิ่งออก
เออ
นี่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 อยู่ข้างที่วิ่งบนถนนเมื่อกี้อะ
มา <chuckles> เมื่อกี้ก็วิ่งอยู่บนถนนอยู่นะ
ตายครับผม
เอา
แน่นอน อืม
วิ่งไม่ได้เลยเหรอ
อืม วิ่งเป็นอ้วก
จะไปกินเยอะกินทีนิดทีนิดแต่ถ้าได้อ้วกแล้วมันก็จะนั่นแหละ ไปวิ่งเลย
ยาก
ใช่โอ้โหไอกำลังงมเลยเชียว
ทั้งไอทั้งจาม
ภารกิจเราคือเคลื่อนตัวช้า หายารักษา
แต่วันนี้ย้อนกลับเข้ามานะเนี่ย
ร้อน ใช่
ไม่กูอะย้อนกลับเข้ามาข้างในเนี่ยเมื่อกี้กูเดินออกไปตรงที่ว่าตรงที่จุดที่กูดิสตอนเมื่อวานอะ
เดินลงมาที่เดิมมาไหนไปเกียร์
หมายถึงให้วิ่งไปที่จุดดิสอะเหรอ
เนี่ย อยู่ไหน วิ่งออกมาเลย โอ้นึกว่าออกมารอแล้ววิ่งกลับเข้าไปอีกอ่ะ
ไม่ตอนเนี้ยคือออกไปจุดที่ดิสเมื่อวานไงจะไปรอตรงนั้นไงเออพอออกไปปุ๊บไม่เจอใคร
อ่าฮะ ออกมาแล้ววิ่ง
<laughs> ก็เลยวิ่งเข้า วิ่งขวาปะ
จะบอกไงดีเนี่ย เดี๋ยวผมไปรับ ทิ้งแม่งไว้นี่ละของ ตอนนี้อยู่ตรงที่ดิสใช่ไหม
ใช่ใช่กำลังจะไปอยู่ตรงประตูนี้ละใกล้ถึงแล้ว
เออผมรอบนถนนละนอนรอแล้ว
เออรออยู่นั่นแหละไม่ต้องออกมา
แม่งไม่ไหวปะเดินวิ่งเอาอ้วก
ไม่ต้องมาวิ่งตามผมหรอกจะตายเลย
ก่อกองไฟยังไงวะ
ไปตัดต้นไม้เอาผ้า มาครับเศษผ้า
นั่นคือท่าตัดต้นไม้เหรอ
ตัดต้นไม้ ต้องคราฟกับไม้ไงคราฟกองไฟ
อ๋อ ผมมีไม้ขีดอยู่มีผ้าอยู่ คือไม้กี้ ค่อยๆคลาน
เนี่ยผมหายแล้วเว้ย
อืม
เป็นหวัดหายแล้ว
หายได้ไง
ไม่รู้ วิ่งไปวิ่งมาหายเลย
อะไรเนี่ย
วิ่งออกมาทางพระอาทิตย์พระอาทิตย์อยู่ตรงไหนวิ่งออกมาฝั่งนั้น ผมจะเห็น
โอเค พระอาทิตย์เหรอเงยหน้าโอเควิ่งไปทางพระอาทิตย์
เห็นอะไรบ้างวิ่งออกมา
เดี๋ยวกำลังไป
โลโลโล ใครอะอย่างใครพูดอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงใครวะคนเราปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลอนอีกแล้วเหรอนี่
ได้ยินเสียงคนพูดอะ โดนบอกโลโลโลได้ยินไหมครับ ไอ้เหี้ย นี่ไงใครอะ ผมเจอคน สองคนเลย
อะไร
เขามีของอะ
เออ
ยิงเปล่า
คุยกันว่าเป็นยังไง
คุยกันก็ได้
กลัวมันไม่คุยเลย
ไม่คุยนะ
เราจะคุยไหม
ปั๊มน้ำมันเหรอ
เออ เอาสไนเล็งส่องเข้ามา ส่องเข้ามาหาก่อน
มันอยู่ มัน เห็นป่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
มันอยู่หลังตึกอะเราต้องอ้อม
มันวิ่งฟาร์มกันอยู่ตอนนี้
ตึกโรงพยาบาลที่เราไอ้ที่มันมีสองตึกรางอะ
ผมวิ่งลงมาแล้ว
มันอยู่ตึกสีฟ้าเขาเรียกอะไรวะ ที่เห็นอยู่แบบ
ตึกสีฟ้าๆใช่ไหม
เออ
ไอ้ standby ดูให้ผมด้วยเดี๋ยวผมปีนขึ้นไป
ตึกสีฟ้าใกล้ๆคลินิกอ่ะ ไม่ใช่คลินิกเดี๋ยวไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าเรือนนอนนะ เรือนนอนไอ้โรงพยาบาลสีฟ้า
ตึกสีฟ้าฟ้า
ใช่ มันวิ่งเข้าไปอะยังไม่ออกมาไม่รู้ ใครอยู่ข้างบนตึกอ่ะ
ผม
เป๋าแดงอ่ะ ขึ้นไปอีกแล้วนี่ขึ้นอยู่ใช่ไหม
อ่า ผม
โอเค
เดี๋ยวผมดักข้างนอกให้นะ เดี๋ยวผมส่องเข้ามา
เห็นป่ะเห็นป่ะยืนอยู่ข้างรถอ่ะใครอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บอสีฟ้า
อ้าวผม
อ้าว
เป่าสีฟ้าแล้วผมนะ
อีกคนนึงใคร
ไม่มี
ที่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมมาคนเดียว
ผมบนดาดฟ้า
กระโดดดิ
กระโดด
อ่ะโดดอยู่โดดอยู่
อ่ะวิ่งออกมาฝั่งพระอาทิตย์วิ่งออกมา
ฝั่งพระอาทิตย์
โอเค เห็นแล้วอยู่ตรงพื้นเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นเพื่อน
แล้วใครอยู่กับซอมบี้
ไม่รู้กูไม่ได้อยู่
ตรงไหนซอมบี้
อ๋อซอมบี้นี่หว่า ใครอยู่ในโกดัง
วิ่งออกไปวิ่งหลบวิ่งหลบวิ่งออกไปวิ่ง
ใครอยู่ในโกดัง
วิ่งหลบขวาหลบขวา
ไม่รู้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 
ใครอยู่ในโกดังบอกก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอยู่ข้างนอก
ใครอยู่ในโกดังข้างล่าง
ได้ยินเสียงมีคนฮัลโหลขวามือเมื่อกี้
เออนั่นแหละไม่พวกเคียนั่นแหละวิ่งอ่ะ เอ้ยมีคนวิ่งตามกระเป๋าฟ้าว่ะ
ใครอยู่ในโกดังบอกก่อน
ใส่ มันวิ่งตามไอ้นี่วิ่งตามผู
เอาวิ่งตามผมเฉย
เออมันใส่ผ้าโพกหัวสีเขียวอ่ะ
กระเป๋าส้มใครกระเป๋าส้มใคร
ใครอยู่บนตึกป่าส้มป่าส้มใครป่าส้มป่าส้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
กระเป๋าส้มใคร
ยิง
ยิงเลยยิงได้ยิง
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เพราะกูไม่มีปืน <laughs> ไอ้กูไม่มีลูกไอ้
ตาย วู้ฮู้
มันลงหอมา
ตายไปหนึ่งแล้วไอ หัวสีเขียวอ่ะ
เหลือป่าส้มใช่ปะ
กระเป๋าส้มตัวเดียวอยู่ในตึกข้างหน้าผมเห็นป่ะผมเองอยู่อะ มันดิสออก
มันยิง ยิงมันยิง
มันยังอยู่ข้างในใช่ไหม
เสียงมันยิงสไนอยู่เมื่อกี้ปิ้วเลย
ไม่รู้แต่ตอนนี้ ตอนนี้เห็นศพกระเป๋าฟ้านอนอยู่ท้ายซากรถสิบล้อ
ผมนั่นแหละยิง
โอเค
เออ มีใครเห็นผมอยู่บนตึกไหม
ผมเห็นผมโดนยิงใครยิงวะ
อยู่ไหน
ไม่ผมไม่ได้ยิง
ไม่รู้ผมโดนยิง
ใช่ไม่ใช่
ข้างล่างเหรอ
อุ้ยเอ้ย
บอกทีหน่อยเดี๋ยวผมไม่ได้ยินเสียง จากทุ่งหญ้ามองเห็นปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลย
เข้ามาประชิดหน่อยเข้ามาประชิดหน่อย ซอมบี้แถวนี้ไม่วิ่งอ่ะ
ไม่วิ่งหรอกเพราะว่าผมลากซอมบี้มาอยู่กับใต้นี่ผมละใต้หอผมละ
เดี๋ยวผม
ใครวิ่งลัดทุ่งหญ้าลงไปเมื่อกี้ โอเคโอเคเห็นละเห็นกันอยู่
อ๋ออี
ประชิดหน่อยประชิดหน่อยผมจะลงไป standby
ได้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 ผมมาแล้ว
มาเฝ้าข้างบนก็ได้
แล้วมันยิงผมได้ไงวะผมนั่งหลบไอ้นี่อยู่ไหม
โอ้ยเหี้ยตาก็ฝ้ามัว
แต่ว่าเลือดไม่ลดไม่มีแผล
ศพยังอยู่
ใครวิ่งขึ้นป่า
ผม
หยุดดิ สวยหลบหาที่หลบ
อ่ะ
เอ้ยเพื่อนมันรอดตัวหนึ่งนะฮะ แม่ ได้จัด จะลงละ
เอ้ผม standby อยู่ในป่า
ใครวิ่งใครวิ่งใส่หมวกน้ำเงิน
ผม หมวกน้ำเงินไหนไม่ใช่ดูดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แซมใจเย็นแซม
กระเป๋าเล็กนะหัวน้ำเงินนะ
เออหัวไม่ใช่น้ำเงินผมเอง
ใช่เหรอที่อยู่บนถนน
เออ ใช่เก็บศพมันอยู่เนี่ย
อ๋อ
ให้ผมกลับไปในป่านะ
เฮียมันใส่ลิปแบนว่ะ เราจะโดนแบนไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวมั้ง ไม่น่านะ
น้ำมา ลูกกระสุนมาแมกกาซีนอะไรเนี่ย สปริง
มันใช้ปืนอะไรวะ โคตรโหดแต่ไม่ได้ยิงผมโทษที โหดดีนะแต่อ่อนไปนิดนึงอ่ะ
<laughs>
เก็บยายามียาอยู่เห็นป่ะ
เออเออเก็บยาเน้นยาเหี้ยตอนเนี้ย
เออ
ติด
เอายาด้วย
เอ้ยจะได้ยาพอดีไอ้เวรเลย
เชื้อกัน ติดเชื้อกันทั้งแก๊งเลยเรา
วิยามเยอะมาก เก็บถุงน้ำเกลือ ถุงทิ้งของในตัวแล้ว เลยช่วยเก็บ นานไม่ได้ กระสุนอะไรเนี่ย .40
ระวังนะ
เท้าทิ้งไปก่อนแล้วกันรองเท้า
เอ้ย
รูทศพทิ้งได้เลยปะวะ ไม่ได้อีก
เอ้ยกินเนื้อคนได้ไหม
ก็จัดไปดิรออะไรอ่ะ
เอ้ยผมไปเติมน้ำก่อนจะตายวะ
นั่นมันต้องย่างต้องปิ้งวะให้มันสุกก่อนอะ
เอ้ยผมอยู่ต้นตรงต้นไม้นี้แล้วกัน
วิ่งได้น้อยกว่าเดิมอีกกู
เลือดลดจะหมดแล้ว
โดนเลยทำไมเลือดลด
ทำไมเลือดลดวะ
มันหิว
เอานี่อาหารกระป๋องเมื่อกี้ผมก็เก็บมา
ใครอยู่ตรงหน้าผมอ่ะ
มันอ้วกอีกแล้วว่ะ
ใคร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 
มานี่มานี่ผมจะป้อนยา
ไง
มีแต่พวกเราเท่านั้นแหละตอนนี้
ใครใครอยู่ตรงหน้าผมน่ะ
ผมไม่มีแรงเดินนี่เลย
ไม่มันอยู่ในป่าเนี่ย
อืม แต่เป็นชื่อ Survival มันไม่เปลี่ยนชื่อ
เออ ไอ้นี่ไงที่มันไม่เปลี่ยนชื่อ
โอ้โหมีทั้ง3 4 5
มันมาเล่นด้วยกันแล้วมันไม่เปลี่ยนชื่อ
ตามทันไหมแซม
ไม่ทัน
ค่อยๆเดินมา
ในผมแม่งไม่มีถ่าน ไอ้ถ่านสองก้อนซะด้วย ก้อนเดียวได้ไหม
โอ้ย ไอ้สัตว์
เขาปั้นเองเหรอเขาจะเครื่องกดมั้ง
ใส่เกราะซะโคตรหนัก
อืม
ไออยู่อะ
ผมยังไอ
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมผมแดกเองวะ
ไอจริง
กลุ่มแก๊งเราไอ้เหี้ยมีแต่ผู้ป่วย
<laughs> อันนี้หน้ากากกันแก๊สถอดกันแล้วเหรอ
ใครอะ
เดินมาเดินมา ตรงนี้มีเดินบังพอดี ว่าเราพักตรงนี้กันก่อน ตัดต้นนี้ เสียงตัดไม้ดังมากนะเนี่ย
อืม เลือดหลอดเลือดมันจะขีดขึ้นแต่มันไม่ยอมขึ้น
เออใจเย็น รีบ
ต้องนอนใกล้กองไฟ แม่งหลอนเสียงประตูในป่าจังเลย
เสียงไม้ลั่น
ก็จะเอาลูกธนูใส่ไว้ในช่องนี้ยังไงวะ
ไหนอะไรยังสองคนเนี่ย
ผม
หายไข้แล้วแต่เลือดยังไม่ขึ้น
ยังไม่หายดียังพอมีอาการไอกับจาม
ไม่มันมี stamina ขึ้นไหมเอ้ย status ขึ้นไหม
ขึ้นยังขึ้นอยู่เป็นรูปเชื้อโรค
แต่นี่ไม่มีขึ้นแล้วเชื้อโรคหายแล้ว
นี่ยังไออยู่
ต้องอัดยาเรื่อยๆป่ะ
เดี๋ยวอัดยานอนนะคิดว่าน่าจะดีขึ้น
เอ้าไฟดับอีก อะไรเดี๋ยวครับเนี่ย
อืม ได้
มันไม่ติดวะ
เยโด ขอบคุณหมอเลย เลือดเริ่มขึ้นแล้ว
ไม่ติดอ่ะ
ต้องน้ำพัก
แรง
ไม่ติด
ติดแล้วติดแล้ว
ขึ้นแล้วเหรอ โอ้ นอนด่วน
โอเค
นอนเลยนอนเลยพักผ่อนพักผ่อน
มียาอีกไหมครับ
รูปกด แคปอาการมาให้ผมดูหน่อยผมอยากรู้ว่ามันเป็นรูปยังไง
เดี๋ยวผมแคปไปดู ในห้อง
อ๋อไม่กินเหรอ
สนทนา
ฮะ
ส่งมาให้ดูละ
โอ้ไม่ใช่นี่หว่า ให้ยาผิดว่าไอไม่เลิกที่
<laughs>
นี่อะไร
ใช้ชาโค วิตามิน
โอเคต้องกินน้ำตามไหมเนี่ยหรือไม่ต้องก็ได้
กินไปเลยก็ได้ เผื่อยามจะละลายเร็วขึ้น
เรื่องอะไร
โอเคนอน
นอนครับทุกคน
นอน <laughs>